ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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 
จะถอดตู้แอร์รถโฟล์คกอล์ฟครับ น้ำยาหายอีกแล้วนะครับ มาวันนี้น้ำยาหายแล้วครับน้ำยาหายจะทำการถอดตู้แอร์ครับโฟล์คถอดแบบไม่ยกหน้าปัดนะครับนี้ครับ ถอดแบบไม่ยกหน้าปัด ถอดแบบไม่ยกหน้าปัดครับ ปัญหามันมาซ้ำซ้อนซ้ำซ้อน โอ้ยนะครับ จะถอดแบบไม่ยกหน้าปัดนะครับ ถอดก็คือถอดน็อต
มือก่อนเอาขึ้นมือก่อน
พวกไหนที่มันเกี่ยวข้องเราก็ถอดออกแค่นั้นเองนะครับ ถอดออกให้หมดแล้วพวกนี้ก็ถอดออกนะครับถอดออกให้หมด ถอดทั้งหมดถอดทั้งหมดมันต้องถอดตัวกิ๊บล็อกข้างในออกด้วย มีกิ๊บล็อกข้างในข้างบนด้วยเจ๊นี่ก็ต้องถอดออกด้วยครับเจ๊ถอดออกหมดเลยถอดเจ๊แล้วก็จะเห็น
ลงมือถอดกัน
ตู้แอร์อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ เราต้องถอดออกมา ถอดยากกันนะครับ ถอดยากเหมือนกันถอดแบบไม่ยกหน้าปัดเนี่ยนะครับ แต่ว่าถอดได้แต่มันถอดยาก แต่ตู้แอร์จะออกมาแล้วครับ ถอดแบบไม่ต้องใช้ความชำนาญอย่างเดียวนะครับ ต้องใช้ความชำนาญอย่างเดียว ถอดตู้แอร์ไปแล้วนะครับ อยู่ข้างบน อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ แวร์ตู้อะไรอยู่ประมาณนี้นะครับ ถอดแบบไม่ยกหน้าปัดนะครับ ถอดแบบไม่ยกหน้าปัดนะครับ ตัวนี้ต้องใช้ความสามารถอย่างเดียวนะครับ ต้องรู้หลักเกณฑ์แล้วก็ใช้ความสามารถอย่างเดียวนะครับ ไม่แนะนำให้ถอดเองนะครับ ถ้าไม่ชำนาญงานนะครับ ไปหาอาจารย์ไม่บอกนะครับ ถอดยากนะครับ ไม่ใช่ถอดได้ง่ายนะครับ ถอดยากนะครับ ถอดแบบไม่ยกหน้าปัด ฟองน้ำนี่ก็เสื่อมสภาพไปแล้วนะครับเนี่ย ฟองน้ำก็เสื่อมสภาพไปแล้วนะครับ เอาอะไรมาอุดไปด้วยนะ ตู้แอร์ออกมาแล้วครับ ตู้แอร์ออกมาแล้ว ตู้แอร์โฟล์คกอล์ฟครับ คอยเย็นนี้ล้างให้แล้วนะครับคอยเย็นนี้ล้างให้แล้วครับ มันจะมีคราบตรงนี้หน่อยหนึ่ง เพราะนี้ใช้มานานแล้ว แต่ไม่รั่วครับนี่ถอดออกมาหารอยรั่วครับ ไม่รั่วก็เลยล้างนะครับเป็นคอยทองแดง หารอยรั่วครับเพราะว่า มาน้ำยาหายอีกแล้ว ล้างเรียบร้อยแล้วครับล้างให้เรียบร้อยแล้ว นี่ล้างทำความสะอาดให้แล้วครับ ล้างให้ใหม่แล้ว
เข้าไปที่เข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ ถ้าจะถอดแบบนี้ไม่ขอแนะนำให้นะครับถ้าไม่ชำนาญ อย่าถอดแบบนี้นะครับมันต้องใช้ความชำนาญประสบการณ์นะครับ จะหาว่าอาจารย์ไม่บอกไม่เตือนจะไปเรียนแบบอาจารย์ไม่ได้นะครับ ว่าทำไมอาจารย์มันถอดยากครับถอดยากรุ่นนี้ถอดยาก ไม่ใช่ถอดง่ายๆครับรุ่นนี้นะครับ ก็จะบอกว่าอย่าไป ถอดนะครับถ้าไม่มีประสบการณ์อย่าถอดนะครับ ตัวนี้ถอดยากใส่ยากครับ ถอดแบบนี้ ถอดยากใส่ยาก นะครับ มันต้องมีประสบการณ์นะครับ มันถึงจะใส่ได้ทำได้นะครับ นี่ถอดแบบไม่ยกหน้าปัดประกอบไปแล้วครับสายใหญ่ใหม่นะครับเสียนสายใหญ่ใหม่หนึ่งชุดเลย นี่มาเข้ามาแก้ไขอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้ น้ำยาแอร์หายครับ วันนี้เปลี่ยนสายใหญ่เส้นนี้ด้วยสายใหญ่เส้นนี้มีปัญหา นะครับสายใหญ่เส้นนี้ผมต่อยไปนี่เลย ยาวถึงนี่เลย นะครับ คราวนี้ก็ไปทำดีมาผมเปลี่ยนสายใหญ่ให้ใหม่ครับ พอสายใหญ่มีปัญหามันรั่วมันซึมเรา ก็เลยเปลี่ยนดีกว่า เอาต่อเดียวยาวๆอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ก็เดินไปตามลายเดิมนะครับแต่ว่าเราเอาตัวกระบอกออกไปแล้วหัวเติม เอาใส่ข้างนู้นแล้วครับข้างนู้น คราวนี้ก็แก้ปัญหารอบสองครับ หารอยรั่ว หัวเติมเราเติมง่ายๆครับเป็น R134A ถอดออกมานึกว่าคอยเย็นจะรั่วครับถอดออกมาคอยเย็นไม่รั่วครับ ถอดออกมาคอยเย็นไม่รั่ว ต้องล้างแล้วประกอบกับ ล้างคอยเย็นถอดมาล้างคอยเย็นประกอบกับครับ ล้อแก้มอยู่ Vacuum อยู่ vacuum อยู่เดี๋ยวรอสักพักสักไม่นานแล้วล่ะครับ เดี๋ยวรอเติมยาอีกที Low pressure อยู่ 30 High pressure 200 นะครับ ตอนนี้เติมยาเรียบร้อยครับโฟกัสแก้ปัญหาครับ เปลี่ยนสายยางถอด ตู้ออกมาล้างเช็ครั่วครับ นะครับ อันนี้มาแก้ปัญหารอบสองนะครับ เปลี่ยนสายใหญ่ นะครับ High pressure low pressure เดี๋ยวไปดูความเย็นข้างในครับ ตอนรอบนี้เท่าไหร่ รอบนี้ความเย็นลง ตอนนี้5องศาครับถือว่าโอเคแล้วครับหนาวนี้คุณก็หนาวแล้วครับ5องศานี่ก็หนาวแล้วครับ5องศานี่ก็หนาวแล้วครับนี่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับประกอบเข้าที่ทางแล้วครับ โฟกัสโฟกัส ถอดตู้แอร์หารอยรั่วครับถอดมา ไม่รั่วอีก แล้วประกอบกับล้างคอยล์เย็นให้ด้วยคอยล์เย็นก็สกปรกมากนะครับ หารอยรั่วครับ อันนี้ก็มีปัญหานี่แหละ ไปทางอื่นมาก็ไม่จบก็เลยมาผมแก้ มานี่มารอบสองครับรอบสอง หารอยรั่วรอยรั่วรอบสอง ครับ ไปดูข้างนอกดูข้างนอกทีนะครับ ดูข้างในแล้วดูข้างนอกทีหนึ่ง นี่คือสวิตช์แอร์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เสื้อหนึ่งทั้งสาม ทางลม ฮีเตอร์นี่ก็ไม่ได้ใช้แล้วครับฮีเตอร์นี่ก็ไม่ได้ใช้แล้ว ต้องเสียแล้ว ดูข้างนอกทีครับข้างนอกข้างในประกอบเรียบร้อยแล้วครับ
ด้านนอกนี่เปลี่ยนสายใหญ่ให้ใหม่นะครับสายใหญ่เส้นนี้ เปลี่ยนสายใหญ่ให้ใหม่ ก็เดินไปนี่ครับเดินใต้รอดนี่ขึ้นมาขึ้นนี่เหมือนเดิม สายใหญ่มีปัญหานะสายเก่ามันครับ ผมเลยเปลี่ยนให้ใหม่ รู้สึกมันจะ ซึมซึมรั่วซึมซึมอยู่สายแอร์เดิมนะครับสายแอร์เดิม สายแอร์เดิม ผมได้เปลี่ยน มันมีซึมซึมมันค่าน้ำมันว่าน้ำมันครับน้ำมัน นะครับมีค่าน้ำมัน มันมาทั้งเส้นนี่ผมเลยเปลี่ยนใหม่ทั้งเส้นนี้เลยแต่เขาไปทำมาใหม่แต่มันก็ไม่ค่อยดี นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนทั้งเส้นนี้เลย เปลี่ยนทั้งเส้นนี้เลยครับ มีการไปเชื่อมต่อด้วยนะครับข้างหน้าเนี่ย มีการเชื่อมต่อมาด้วยนะครับ ผมเปลี่ยนใหม่ทั้งเส้นเลยนะครับ เส้นนี้
รถโฟล์คกอล์ฟครับเข้ามาแก้ปัญหารอบสอง น้ำยาหาย สายใหญ่รั่วครับเปลี่ยนสายใหญ่ให้เรียบร้อย โอเคครับ